จริงๆเลยครับไม่ใช่ผมแกล้งพูดนะครับอันนี้ผมบอยอมรับ ผมยอมรับว่าสารอาหารตัวนี้ดีขึ้นเยอะครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ช่วยช่วยอาทิตย์ช่วยชีวิตผมได้นะครับ ผมทานประมาณอาทิตย์กว่าๆรู้สึกเบาขึ้น
สวัสดีค่ะวันนะคะวันนี้วันก็จะมาสัมภาษณ์พ่อพิชัยนะคะเป็นท่านผู้หนึ่งนะคะที่ทานสารอาหารเฉพาะทางของเรานะคะเนาะวันนี้วันก็จะมาให้คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าอาการก่อนที่คุณพ่อจะทานสารอาหารนะคะมีอาการเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ทีนี้ผม ครับเริ่มแรกผมก็เริ่มปวดตรงหัวไหล่ หัวไหล่ไล่ลงไปตรงสันหลังทั้งสองข้างนี้นะครับ เริ่มไล่ลงไปถึงตอนนี้ถึงบั้นเอว ถึงสะโพกนอนก็นอนไม่ได้ยิ่งปวด ถ้านั่งก็นั่งไม่ได้นั่งก็ปวด ถ้านอนตะแคงก็ปวดนอนคว่ำก็ปวด นอนหงายก็ปวดผมเป็นมาอย่างนี้ เกือบจะเข้าปีแล้วครับเก้าเดือนสิบเดือน ที่แรกผมว่าเอ๊ะยังว่าผมเป็นที่ผมยกของหนักๆหรือไงแต่ก่อนผมทำงานหนัก คือไถนาไถอะไรยกรถไถรถ ไถเดินตามนี่แหละครับผมก็นึกว่าเป็นที่ตัวนี้ พอเข้ามายิ่งปวดหนักเข้าปวดหนักเข้าครับ แบบทรมานเลยนั่งก็นั่งไม่ได้คล้ายๆน้ำตาไหลเลยแหละครับเวลามันปวด จะให้แม่บ้านมาเหยียบมาเข็นมาบีบให้ก็หายไปแป๊บนึง ก็เริ่มปวดอีก พอดีผมมาปวดหนักเข้าหนักเข้าแม่บ้านก็ไปเจอสารอาหารตัวนี้ ก็เลยซื้อมาให้ผมทาน มาทานสองสามวันแรกยิ่งทานยิ่งปวดนะครับผมบอกแม่บ้านว่าโอ้ยไม่ทานแล้วมันปวด แม่บ้านบอกพยายามทานไปก่อนทานไปก่อน คือคล้ายๆมันจะคล้ายๆมันจะขับสารขับอะไร ไล่ คล้ายๆว่าไล่เชื้อโรคเราในตัวเราเนี่ยครับออก ยิ่งทานยิ่งปวดผมผมไม่ทานแล้วหยุดทานแล้ว แม่บ้านก็เลยบังคับให้ผมทานไป สามวันสี่วันก็ปวดหนักเข้าหนักเข้า พอหลังจากนั้นก็เริ่มทานก็เริ่มหายไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อาการเริ่มเบาใช่ไหมคะ
อาการเบาขึ้นนะครับตอนวันทุกวันเบาขึ้นเยอะผมทานไปหมดไปประมาณทัก ไม่ประมาณละครับสองกระปุกนี่แหละครับอย่างมันจะเป็นสองเม็ด อย่างละเม็ดผมทานเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นสามสามเวลาอัดไปหนักๆเลยก่อนข้าวก่อนทานข้าวครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะครับตอนนี้ผมเริ่มทำงานได้แต่ผมยังไม่กล้ายกของหนักเหมือนเดิม ผมก็ทานไปเรื่อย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 อยู่ครับตลอดทุกวันเลย ตอนนี้ก็เริ่มเข้ากระปุกที่สองอันนี้หนึ่งชุดนะครับ
ชุดหนึ่งเดือนใช่ไหมคะพ่อ
ชุดหนึ่งเดือนครับชุดหนึ่งเดือน
เดือนพ่อทานแค่สิบห้าวัน
ผมทานแค่สิบห้าวัน
อัดอัดเลย
อ่าผมอัดไปเลยนะครับว่ายิ่งทานยิ่งปวดผมก็แม่บ้านบอกหยุดแล้วไม่เอาปวด เอาบอกทานไปก่อนมาก็พอทานรู้สึกเบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นเลยครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่หยุดทานผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ให้แต่พวก ยาพารายาอะไรให้ บางทีก็ฉีดยาให้ผมครับยาแก้ปวด
ตอนนี้ก็คือนอนได้แล้ว
ตอนนี้นอน
นอนไม่ได้
แบบได้ปกติครับตอนนี้นอนนอนได้ปกติแต่ก่อนนอนนอนก็นอนไม่ได้นั่งก็นั่งไม่ได้
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับมันปวดจี๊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 ดก็เหมือนเอาอะไรมาทิ่มในไขสันหลังเราในสันหลังเรานี่แหละครับ
มันวิ่งไปทั้งตัวเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ ออกร้อนเลยแหละครับร้อนถึงปลายเท้าเลยเวลามันปวดแทบน้ำตาไหลเลยล่ะจริงๆเลยครับไม่ใช่ผมแกล้งพูดนะครับอันนี้ผมบอยอมรับ ผมยอมรับว่าสารอาหารตัวนี้ดีขึ้นเยอะครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ช่วยช่วยอาทิตย์ช่วยชีวิตผมได้นะครับ ผมทานประมาณอาทิตย์กว่าๆรู้สึกเบาขึ้น ทีนี้ผมก็ยังไม่หยุดต่อเนื่องทานต่อเนื่องไปเรื่อยไปเรื่อยอยู่ครับจนถึงทุกวันเนี่ยผมก็ยังทานอยู่
อันนี้ชุดที่สองใช่ไหม
อันนี้ชุดที่สองนะครับชุดที่สองเลยผมทานไว้ครับแต่ผมจะไม่หยุดทานผมจะทานไปจนกว่ามันจะคล้ายๆมัน ตอนตอนนี้จะหายหายขาดแล้วล่ะครับไม่ไม่ปวดไม่อะไรละ
มัน มันดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ดีดีขึ้นมากดีขึ้นเยอะ ผมก็เลยว่าผมจะไม่หยุดทานผมจะทานไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อืมแล้วตอนนี้ทำไงติดเครื่องไถรถไถได้
ตอนนี้ผมก็ลงไปทำผมทำตอนนี้ผมทำเกษตรกรรมครับคือทำนาทำสวน
ได้ข่าวว่าพ่อไปติดเครื่องสูบน้ำได้ด้วย
ไปถ้าผมก็ไปทำติดเครื่องอะไรรถไถนานะครับทำสูบน้ำนะครับรถไถใหญ่เดินตามนะครับใช้สายพาน
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
อันนี้ก็ดีขึ้นจะติดเครื่องรถไถรถได้ได้แล้วครับก็กลับขึ้นมาก็ไม่ปวดครับ กลับขึ้นมาผมก็ทานยาเหมือนเดิมแล้วก็นอนทานยาแล้วก็นอน
อ่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คิดว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกวันนี้ผมก็ว่าขอขอบคุณมากที่มันเจอสารอาหารตัวนี้คือว่าช่วยชีวิตผมได้นะครับ ผมไม่ลืมเลยครับผมจะเล่าให้พี่น้องพวกญาติพี่น้องว่าที่ปวดหลังนะผมมีสารอาหารทานเหมือนผมไหม ลองไปทานดูไหม เขาบอกไม่หายไม่หายครับผมก็บอกแค่นั้นแหละครับคือ คล้ายๆเราบอกบุญเขานะครับ เขาไม่เชื่อบุญแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่บุญแต่กรรมใคร
ค่ะ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละผมทานแต่ผมดีขึ้นกับผมเยอะครับ ผมมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ นะครับผมก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ